เรียบร้อยอีช้อยเก็บชาติสำหรับทัพช้างศึกทีมชาติไทยที่ไม่ได้ไปต่อในรอบ 12 ทีมสุดท้ายของศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแน่นอนแล้ว 99.98% หลังพ่ายให้กับ UAE ไป 3-1 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาซึ่งในเกมดังกล่าวมีอะไรเกิดขึ้นบ้างขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟียวเลียวมาเล่าจะเอามาเล่าให้ฟังกันครับ ข้อแรกเปลี่ยนทีมที่เน้นความสัมพันธ์ตัวจริงในเกมที่เล่นกับ UAE นะครับถือว่ามีการเปลี่ยนทีมจากนัดที่แล้วพอสมควรไม่ว่าศศลักษณ์ไหประโคนฐิติพันธ์พ่วงจันทร์รวมไปถึง3ตัวบนอย่างสุภนัยสุพนัทและสุภโชคที่ได้โอกาสก่อนซึ่งถ้าดูจากการส่งผู้เล่นชุดนี้นะครับลงสนามแล้วจะดูเหมือนว่าอากิระนิชิโนะเน้นไปที่ความสัมพันธ์ของตัวผู้เล่นเพราะว่าเกมรุกเน้นไปที่แข้งบุรีรัมย์และเกมตรงกลางใช้นักเตะ BG เป็นแกนน่าเสียดายที่เจ้ากันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรดาวรุ่งจากเลสเตอร์ที่เล่นได้อย่างโดดเด่นเหลือเกินในนัดที่แล้วดันมามีอาการบาดเจ็บเล่นงานทำให้ไม่สามารถลงสนามได้ทำให้เกมแดนกลางของเรานะครับเป็นรองอย่างชัดเจนเมื่อขาดบอลสวยๆจากหนุ่มน้อยคนนี้ซึ่งเราก็ปฏิเสธไม่ได้เลยจริงๆนะครับว่าประตูแรกที่เราเสียตั้งแต่ 14 วินาทีแรกมาจากความผิดพลาดของเกมรับที่สื่อสารกันไม่ดีจากลูกมงสกัดกลายเป็นมงตั้งให้เขาซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยงเสียบเสาซึ่งมันไม่ต่างอะไรจากเกมแรกที่เรามีปัญหาในเกมรับและก็มีส่วนเสียกับประตูแบบนี้ซึ่งไอการเสียประตูลักษณะนี้นะครับมันคือกองหลังชนกันเองแล้วไปตั้งให้เขายิงง่ายๆมันก็คือความผิดพลาดส่วนบุคคลและมันเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการของประตูนี้เพราะว่าจริงๆนะครับผู้รักษาประตูอย่างศิวรักษ์ก็น่าจะเซฟลูกยิงของฝั่ง UAE เอาไว้ได้หลังจากนั้นเราก็โดนจากลูกที่2ทีมโดนมงยัดเสาแรกโอเคละครับว่ามงแรงมากก็จริงแต่ว่ามุมมันก็แคบมากบอลยังดันเข้าไปได้ทั้งที่ผู้รักษาประตูนะครับปิดมุมไว้แล้วมันก็คือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันครับซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อวานนี้สถานการณ์นะครับบังคับให้เราต้องกลับมาให้ได้ดังนั้นเกมกับ UAE เราจึงเห็นอากิระนิชิโนะเปลี่ยนตัวเร็วกว่าเดิมเยอะโดยเลือกเปลี่ยนผู้เล่น2คนตั้งแต่เริ่มครึ่งเวลาหลังและมันก็ได้ผลกับการได้ประตูตีไข่แตก2-1อย่างรวดเร็วแต่สุดท้ายตัวใหม่ๆที่ลงไปนะครับก็ไม่ได้เปลี่ยนเกมอะไรมากมายไม่ว่าจะเป็นเอเนสโตที่ถูกส่งลงมาเพื่อเติมเกมรุกด้านริมเส้นส่วนหนึ่งนะครับก็เพราะว่าแนวรับยังผิดพลาดเห็นกันอยู่เรื่อยๆซึ่งก็ต้องยอมรับแหละครับว่าหาก UAE คมๆกว่านี้หน่อยน่าจะโดนหลายลูกไปแล้วโดยเฉพาะจากจังหวะผิดพลาดของอาลีมาฟคุดดาวยิงตัวเก่งของพวกเขาหลายต่อหลายครั้งที่ยิงนกตกปลาไปซะหมดและแน่นอนแหละครับว่าประตูตีไข่แตกของสุพนัทเหมือนตาที่ยิงได้ในช่วงต้นครึ่งหลังถือว่านี่เป็นประตูที่ทำให้ทีมชาติไทยกลับมาเล่นด้วยความคึกคักอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเกมที่ทำได้อย่างต่อเนื่องการ pressing ที่ดีขึ้นแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่มีโอกาสกดดัน UAE แต่ก็ไม่สามารถยิงประตูตีเสมอได้ปัญหาเดิมๆของเรานะครับนั่นคือการทำเกมรุกที่ขาดขาดเกินๆการจบสกอร์ที่หวังผลยากซึ่งมันก็ยังสะท้อนไปถึงศึกไทยลีกที่เราเห็นชาร์ตดาวซันโวเราก็จะเห็นแต่นักเตะต่างชาติทั้งนั้นและมันก็ส่งผลมาถึงทีมชาติไทยในตอนนี้ซึ่งเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าในทีมชาติของเราเราหาตัวจบสกอร์เด็ดๆแทบไม่ได้เพราะว่าเกมนี้มันมีผลจริงๆกับโอกาสไม่กี่ครั้งที่เกิดขึ้นในเกมซึ่งในเมื่อบุกทั้งแผงแต่ทำประตูตีเสมอไม่ได้มันจึงโดนลงโทษในการโต้กลับและเสียประตูที่3ซึ่งเป็นสกอร์ที่ทำให้ช้างศึกพ่ายไปในเกมนี้และการพ่ายแพ้เกมนี้นะครับเป็นการส่งให้ทีมชาติไทยผิดหวังอีกครั้งที่ไม่สามารถทะลุเข้าไปเล่นในรอบคัดเลือกรอบ 12 ทีมสุดท้ายได้แต่เอาตรงๆนะครับพอมันเจ็บ บ่อยๆ ตอนนี้ผมรู้สึกชินแล้วล่ะ นี่ก็เป็นอีกครั้งที่เราคนไทยยังต้องผิดหวังแบบไม่ได้ลุ้นอะไรมากมายนะกับการแข่งขันฟุตบอลโลก ตอนแรกพอเห็นรายชื่อเพื่อนร่วมกลุ่ม เชื่อว่าแฟนบอลของเราก็ต้องมีความหวังบ้าง ดูจากเพื่อนร่วมสายที่เป็น 3 ทีมจากอาเซียนทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเวียดนามมาเลเซียอินโด และทีมวางอย่าง UAE ที่โดนมองว่าเป็นทีมวางที่เบาที่สุดของสาย แต่ว่าทุกอย่างมันกลับกลายเป็นตรงกันข้ามเสียหมด เราเสมอเวียดนามเราเสมอมาเลเซียเราเสมออินโดและก็แพ้ UAE ฟุตบอลโลกยังคงเป็นความหวังของพวกเราทั้งหมด แต่มันก็ยังคงเป็นความฝันที่ไกลเกินตัว เมื่อเราต้องมามองกันที่ความจริงอีกครั้งสำหรับฟุตบอลโลก 2022 ของทีมชาติไทยมันคงจบแค่นี้ แต่ในเกมคัดเลือกบอลโลกนัดสุดท้ายที่จะไฟกับมาเลเซียในวันที่ 15 มันยังมีความหมาย ถ้าหากเราเอาชนะทีมเสือเหลืองได้ ก็จะมีโอกาสจบที่ 3 ของตารางกลุ่ม G ซึ่งนั่นจะทำให้เราช้างศึกได้เข้าไปเล่นฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือก แต่หากทะลึ่งจบที่ 4 ก็ต้องไปสตาร์ทที่รอบเพลย์ออฟซึ่งบอกเลยครับมันคงจะดูไม่จืดเลยล่ะถ้าเป็นแบบนั้นน่ะนะและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ